อันยอยเพื่อนกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับกับศึก sena cup ประจำสัปดาห์นะครับเรามาอยู่กันที่เซิร์ฟคริสก่อนเลยนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมคู่แรกของเราเป็นทีมมิสถือหลังหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ทีมหลากหลายมากเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวเนี่ยพอปรับ item มาแล้วสามารถนำมาใช้แก้ทางกันได้ค่อนข้างมากนะครับมิสถือก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีทั้งสลับเลือดแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงดังนั้นก็ นำมาเป็นตัวเขาเรียกว่าไงเป็นตัว carry ประจำทีมตัวหลายๆทีมก็เนี่ยนะครับเอาน้องหมามาใช้เป็นตัวตีเปิดด้วยการที่มันมีเร่ง turn ที่ค่อนข้างเยอะนะครับรวมกับตอนที่บอกไปไม่มีใครใช้แหวนทะลุหนึ่งแล้วน้องหมาเนี่ยสามารถ late game ขึ้นมาแล้วสั่งตายได้ นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีม meta ประจำ ตอนนี้นะฮะก็คือ meta ณปัจจุบันที่ทุกคนต้องปรับตามก็คือ meta ของพรีจูดนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เขามีการปรับรีเจนลีฟลงไปเล่นคู่กันแล้วด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง อ๋อก็สังเกตว่ามีการเอาไอรีนมานะครับเพื่อให้จูดกับรีเจนลีฟเนี่ย สามารถตี อะไรนะตี speed หลังจากที่ออก skill ได้เพิ่มพลังในการบุกเพิ่มไปอีก
불꽃 속에서
ตอนนี้ระบบนะครับในการฝั่งหนึ่งออก skill ก่อนอีกฝั่งหนึ่งตีก่อนเนี่ยมาแล้วนะครับก็อย่างเมื่อกี้ฝั่งขวาเปิดตีก่อนฝั่งซ้ายก็จะได้ออก skill ก่อนนั่นเองซึ่งดันเป็นฝ้ายออก skill นะฮะอย่างซวย <laughs> เปิดมาฝ้ายก็ทำพิษแล้ว <coughs> โอ๊ย ติดคอ น้ำลายติดคอ
그렇게는 우리를 못 잡을 걸.
กระเดวแปะมือไปครับ แล้วบึ้ม มิสถึกยังสบายๆแต่จูดมา มิสถึกน่าจะได้สลับเลือด ปั่นไปเครื่องซักผ้า ปั่นไปเรียบร้อยครับอ๋อแล้วก็จะบอกว่า มีคนถามน้อง DR ไปไหนนะครับ <laughs> นั่นสินะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม มีคนใช้นะครับเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็น
그렇게는 우리를 못 잡을걸.
มีคนใช้แต่ว่ามันไม่ได้เป็น meta ขนาดนั้นนะ
까진가?
ใส่บีบบังคับไปแถวหลังนะฮะแล้วมิตสึปาซ้ำเข้าไป แล้ว SBA ตีจูดอ้วงไปครับผม แต่ว่ายังมีแหวนใต้เกินมาอีกชีวิตหนึ่งพี่จูดเรา เป็นมิตสึครับที่ออกซ้ำเลยแล้ว SBA อีกหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยครับจูด2ชีวิตก็ไม่พอ นี่แหละพลังของมิสสึ carry ไม่ต้องใส่ไอรีนเพราะว่าตัวเองมีทุกอย่างในตัวเองนะฮะ มาถึงปุ๊บแบบใส่ครบแล้วก็ ตี SBA ต่อเลย แต่แล้วยิ่งเดี๋ยวเจมส์ดักไนท์มาเนี่ยเพิ่มโอกาสตี SBA เนี่ยมิสสึเนี่ยสามารถทำเปอร์เซ็นต์ในการตีติด SBA ตอนที่แบบว่าตี speed เนี่ยได้เยอะมากเลยนะ ตัวยิ่งโหดไปอีก อันนี้ก็ไอรีนก็เรียบร้อยครับรอนวดครับครบอีก2 turn ออกเร่ง turn เมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น
지옥의 원형이여
แม่ออกผิด skill นะฮะรอกันไปก่อน
칼날 속으로 놓치지 않겠습니다.
지옥의 망자들이여,
แล้วพระแม่ก็ยัง
끝으로
ออก skill มั่วซั่วต่อไปนะฮะ skill awake มาก็ต้องใช้ก่อน กลายเป็น <laughs> ว่าไม่ได้ออก skill เร่ง turn น้องยอนจะออกเร่ง turn ไหม น้องยอนลุกขึ้นมาครับพอแม่ชุบแล้วไงใครจะมีคนออกเร่ง turn ไหมไม่มีนะครับมิตสึออก skill ต่อไป น่าจะนานนะครับท่านผู้ชมนานแบบไม่มีสาเหตุ <laughs> ไอรีนบอกฉันทำไมต้องมาทนอะไรแบบนี้ ฉันไม่ใช่ซาฮาร่านะ
모두 부서 질
น้องยอนบอกไม่เป็นไรค่ะน้องปิดเองนะฮะเล่น skill นี้เร่ง turn 2 turn ไป เอาละครับคู่แรกของเรานะครับเป็นมิสสึ carry นะฮะ
이런 게 사냥이지.
เอาละครับฝั่งคู่ที่2นะครับเป็น จูดเจอกับจูดมีคนถามถึงน้อง DR นะครับมาแล้วนะฮะน้อง DR นะฮะเดี๋ยวจะได้เห็น skill ของน้องด้วยว่ามันดีจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการประยุกต์ใช้จูดกับทีมกายภาพแล้วนะคือมีมืดแค่ฝ้ายเป็นตัวลดก่อตัวเดียวส่วนตัวอื่นๆเนี่ยมันเอาไว้สำหรับการสู้กับจูดโดยเฉพาะซึ่งก็คือซาฮาร่าที่สามารถ 1-1 และชนะจูดได้ late game นะครับรวมถึงน้องหมาด้วยนะฮะทั้งสั่งตายทั้งตีหลายฮิตนะฮะแถมเดี๋ยวนี้เขาใส่ ของแบบว่า รุนแรงกันนะครับทะลุแคปลงแคปเลื่อนนะฮะตบทีนี่น่าสะดุ้งนะอ่ะว่าแล้วนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะว่าน้อง DR นะครับจะดีกว่าการใส่มิสถือหรือเปล่าอ่ะลองดู เอาหมาตีไปก่อนครับ ฝั่งซ้ายเปิดก่อนนะครับน้องหมาหวดไป2ทีมิสถือโอ้โหจูไม่ออกครับแต่ว่าเป็นมิสถือก่อนก็ไม่แย่เท่าไหร่ โอ้โหแต่หมาเนี่ยฮะแหวนทะลุแคปเลือดท่านผู้ชม สวนทีนี่แบบสะดุ้งจริงๆอ่ะตี2ฮิตกับทะลุแคปเลือด
굳 이 손을 써야겠나?
ตีฮิตหนึ่งนี่เข้า 40% เลยนะ2ทีนี่คือ 80% เกือบหมดหลอด
어딜 보는 거야?
จูครับอัดเข้าไป
못 잡을걸?
ข้อเสียของที่มิสถือเวลาใส่แหวนเขาเรียกว่าใส่ gem เร่งเกต awake เนี่ยคือถ้ามันได้ออก skill ก่อนสักครั้งหนึ่งมันจะใช้ skill awake ต่อเลย ซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ในบางครั้งคือถ้าฝั่งตรงข้ามใส่ต้านมาหมดเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะครับแต่อันนี้ดีครับเพราะว่าสามารถหยุดจูนไปได้นะครับ
어딜 보는
เขาใส่แหวนใส่น่าจะใส่อาวุธสถานะมา
못 잡 을걸? 지지 않는 불꽃 속에서
โดนใบอยู่นะครับกลายเป็น คนที่ได้ออกคือฝ้ายอันนี้คือข้อเสียของ DR ครับที่มันไม่สามารถล้างสถานะให้กับจูดได้ คือกลายเป็น
압도적 인 차 이를 느껴라.
สุดท้ายคือติดไปก็คือต้องรอมันตายครับแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่ตายง่ายๆด้วยนะครับเห็นไหมยังไม่ตายนะครับตอนนั้นจูดก็ยังติดใบต่อไปไม่เหมือนสปีเก้ที่ถ้าโดนตีครบเนี่ยมันจะล้างให้แล้ว นะ เนี่ยครับน้องยังไม่ตายเลยนะครับ
이상한 그것보다 되었지.
คือมีต้านให้แต่ว่าถ้าติดขึ้นมาก็ ทำอะไรบ่ได้นะ
명한다. 종말을 선사하라.
เอาละครับพี่จูนโฮกเข้าไปดอกนี้เก็บหมดหรือเปล่า
형제 쉬고
เรียบร้อยครับล่วงเกือบหมดเลยแต่ว่ายังมีแหวนใต้เกิดขึ้นมา
내가 이런 대가
เอาละฮะแล้วจูดครับชีวิต 2ไม่เป็นไรฮะมี2ก๊อกไปโฮกเข้าไป
손을 써야겠나? 내가 이런
ห้ามหิวไว้โฮกมาโฮกกลับไม่โกง
손을 써야겠나?
แต่นี่แหละครับผม
내가
การตอบโต้ของซาฮารา late game นะฮะ
압도적인
เพราะเป็นการ SBA ทะลุ cap เลือดที่มีบล็อก heal ด้วยจูดนี่ไม่เหลือจริงเอาละครับแล้วได้ปั่น1ตามด้วยปั่น2 ปั่นกันคนละชื่นใจไปเลย
압도적인
เอาละครับแล้วตอนนี้ก็มาดูกันครับว่าซาฮาราใครจะอยู่นานกว่าเร่ง turn ไป แต่ว่ามิสเตอร์กิวอีกฝั่งหนึ่งก็มาเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเฮ้ยแล้วนี่เป็นจูดซุปเปอร์ไซย่าครับท่านผู้ชม oh my god นี่มันจูดซุปเปอร์ไซย่าแต่ว่าก็เท่านั้นแหละมันก็โดนซาฮาราก็ตายอยู่ดีปะวะ เร่ง turn ช็อตนี้ไปซาฮาราล่วงแล้วนะฮะแล้วเหลือพี่จูดซุปเปอร์ไซย่าคนเดียวไหวหรือเปล่านั่นน่ะ ไม่น่าไหวอ่ะ สุดท้ายคือซาฮาราก็จะเก็บหมดอยู่ดีนะฮะ
돌아가리. 잠시
โอ้ยตี SBA เก็บไปแต่ก็มาตายที่ซาฮาราอยู่ดีต่อให้จะแข็งแกร่งแค่ไหน นะครับ
내가 이런 데까지
แต่ไม่มีเร่ง turn นี่ดีพี่จูต้องรอเร่ง turn มานะฮะ โพกไปดอกนี้ครับดูดเลือดคืนได้หรือเปล่า ดูดเลือดคืนมาได้อยู่ซาฮาร่างัดไปรอบนี้ยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้วตี SBA ดูดเลือดกลับมาอีกโอ้โหแล้ว2ทีด้วยโอ้โห โอ้โหดูดจวบเต็มหลอดครับโอ้โหแล้วเร่ง turn ปิดไปได้ไม่นะโอ้โห แหวนชุบซุปเปอร์ไซย่ากับพี่จูด
무릎을 꿇고 찬양하라.
นี่มันจูดไซย่า <laughs> เอาเรื่อง จูดไซย่าก็ work ดีว่ะท่านผู้ชมอ่ะมาทางสายฝั่งขวาบ้านนะครับเป็นทีมพี่จูด DR สองทีมเลยอันนี้เป็นจูด DR 2ทีมเลยนะครับแต่ว่าฝั่งหนึ่งใส่เป็นคุณพ่อเกรดัสอีกฝั่งหนึ่งใส่เป็นมิสถึนั่นเองอ่ะไปรับชมกัน น้องยอนเปิดก่อนฮะ
선물이야.
2ทีปุ่งปุ๋ยเข้าไป
나설 때인가?
หลับน้อง
압도적인 차이를 느껴.
พี่จูดปั่น ปั่นคืนมาครับยังไม่มีคนตายไม่ได้ปั่นซ้ำ ถือแย่งพี่จูดออก skill again ปวดเข้าไป ใส่บล็อก heal ไปนะฮะแถวหน้าแต่ยังเหมือนจะติดกรอบวอยชิลกันอยู่
그렇게는 우리를 못 잡을걸.
เอง turn ครับมี skill ตีเข้าไป จูดโฮกดอกนี้น่าจะมีคนล้มนะถ้าไม่ได้มีแหวนหรือหนึ่งน่าจะล้มแน่นอนครับโฮกเข้าไป ยอนน่าจะไปแน่นอนครับเรียบร้อยครับผม
그렇게는 우리를 못 잡을 걸.
กระเดวแปะมือกันแล้วเร่ง turn คืนไป4 turn เอาเกราะออกเกลี้ยงนะครับมิถือปาซ้ำ skill awake จะใส่ CC ติดหรือเปล่า ต้องดูว่า CC จูติดไหมนะครับเอาแล้วครับแล้วไม่ติดแบบนี้เนี่ยแหละครับความชิบหายมาบังเกิด มิตสึพอมันออก skill ก่อนรอบนึงมันจะออกได้ skill awake แล้วออกซ้ำทำให้จูดไม่ได้เล่นนะฮะและโดนโฮเข้าไปรอบนี้จูดตายหาไปแล้ว อดเล่นนะฮะแล้วคราวนี้มิตสึต้องแบกแล้วนะฮะถ้าแบกไม่ไหวก็โดนจูดเก็บเหมือนเดิม ไม่ชัวร์แบกไหวหรือเปล่าและ SBA ก็ไม่ติดครับ พอแกเรดัสกระโดดไปรอบนี้แล้วปึ้มเข้าไปจะได้ chain ไหมฮะ เอาละครับเรามีตัวตายแบบนี้โอ้โห chain ไปและนี่แหละครับประโยชน์ของ DR ที่ไม่มีประโยชน์เลยนะท่านผู้ชม ถึงหลายๆคนก็ถึงแบบบางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้อ่ะคือไม่โดนโต้แล้วไม่โดนยอนโต้อ่ะนี่คือข้อดีแต่ถ้ามันไม่ได้ถ้าเกิดจูดมันไม่ออก skill มันก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ คือ DR จะมีประโยชน์ต่อเมื่อจูดออก skill อะท่านผู้ชมเมื่อจูดอยู่ยืนแถวหลังหนึ่งแล้วไม่ออก skill ก็เท่านั้นแหละ <laughs> โอ้โหแล้วเป็นฝ้ายครับปา ออกเพลิง เด้งล่วงไปหมด ไปครับสายล่างมีอะไรอีกครับคราวนี้เป็นอ้าวแล้วครับเรามีทีมถึกมาทีมหนึ่งนะท่านผู้ชมเป็นทีมถึกที่มากับน้องยอนด้วยนะแล้วมีการนำพี่ยักษ์กลับมาแม่ดูดี้แล้วก็ลุงอยู่เหมือนเดิมส่วนอีกฝั่งหนึ่งทีมสปีดกายภาพนึกว่าวันนี้ทูตจะไม่มาซะแล้วแต่ทูตก็ยังมาอยู่นะฮะอ่ะไปดูกัน โอ้และทีมถึกได้เปิดก่อนด้วยนะครับดีๆของเราได้เปิด SBA ไปก่อน และเป็นซาฮาร่าที่จะทำทีมชิบหายหรือเปล่านะฮะ มีประโยชน์มากกับทีมสปีดในการสู้ทีมจูดแต่กับทีมถึกเนี่ยซาฮาร่านี่เรียกได้ว่า ออก skill ฟรี ตีไม่เข้าแล้วพี่ดีได้เปิดโล่ครับ และทูตนิ่งมากครับสำหรับทีมสปีดกายภาพเป็นคุณพ่อที่ขอเสย และเรียกได้ว่าตีไม่เข้าเลยทีเดียวตีไม่เข้าฮะโดนนอนสวนไป damage ยังน้อยเหมือนกันครับ damage ทีมถึกนะไม่มีตัวลดเกาะเบาๆเหมือนกัน แต่พี่ยักษ์แปลงร่างแล้ว บอกเลยว่าเดี๋ยว gem Dark Knight มาเนี่ยตัวละครอย่างพี่ยักษ์เนี่ยจะโหดขึ้นเยอะเลยเพราะว่าแปลงร่างเสร็จปุ๊บเนี่ย skill awake มาเลยนะครับเนี่ยมาเลย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้เขาใส่ gem Dark Knight หรือยังนะฮะ จะใส่มันต้องล็อก item จากอาทิตย์ที่แล้วน่าจะยังนะ แต่อาทิตย์หน้ามานี่พี่ยักษ์นี่เก่งขึ้นนะยังไงก็ได้ออก skill wake แน่นอนนะฮะ ล้างเสร็จปุ๊บโอ้โหแล้วจังหวะนี้พี่ยักษ์ได้ทุบไวอย่างนี้นี่ได้เปรียบมากครับทีมถึก น่าจะเป็น กำปั้นที่เป็นจุดจบของทีม speed เลยก็ว่าได้ โอ้โหเฮ้ยแต่น้องหมาแรงจัดๆ <laughs> ทำไมมันแรงได้ขนาดนั้นวะ มันควรทีพี่ยักษ์แม่งจะปิว
Good night 키스 를
ยังได้อยู่นะครับแล้วโตไปรอบนี้น้องหมากลายเป็นบล็อกไปแล้วดูดีได้โอกาสสั่งตายไปหนึ่งตัวน่าจะเป็นเกริดัสที่ล่วงไป เกลล่วงไปครับแต่ยังมีตายเกิดขึ้นมาเฮ้ย damage มันแรงมากเหมือนกันนะเนี่ยผมนึกว่าจะตีไม่เข้าแล้วครับผมไม่รู้ว่าทีม speed มันตีแรงหรือว่าทีมถึกมันนั่นนะแต่ว่าซาฮาร่าแรงแรงเหลือเชื่อแบบไม่น่าเชื่อมากมันแรงขนาดนั้นวะ โอ้โหแล้ว SPA ทีนึงโอ้โหลูดี้จะตายแล้วท่านผู้ชมแต่พระแม่ครับ
남자들이여, 심연의 끝으로
ลุงเกาะให้เกลี้ยง
습니다.
และใส่ buff ประกันชีวิตให้กับทุกคนคนละชื่นใจ โดนสวนไปแต่ว่ายังได้อยู่นะครับ โอ้ damage ซาฮาร่าโซ70นี่ได้อยู่อะท่านผู้ชมคือถ้าโซเต็มก็ถือว่าดีเพราะว่ามัน block heal ด้วยไงอันนี้คือสิ่งที่มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับลุงบอกว่าไม่ไหวแล้วนะฮะขอแจกหน่อยคนละ 30,000 ช่วยเพื่อนสักนิดนึงครับแจกไปครับคนละ 30,000 ทั่วหน้า อีก skill เด้งเด้งไปครับโอ้โห heal ก็ขึ้นมา 20,000 กว่า ลุงบอกโอเคเลยน้องยอนล่วงไปครับแต่ว่ายังมี buff ตายเกิดและลูดี้ heal คนละชื่นใจและกลางโล่อีกที เราต้องยื้อกันให้สุดครับ speed กายภาพนี่ เหมือน damage จะเหลือๆนะ แต่ชูดกดรอบนี้เข้าไปครับโอ้โห ขีแตกหน้าระเบิดกันหมด คือขนาดยืนหลังสี่ยังไหวอ่ะ แสดงว่าตอนนี้ทีมถึกมันถึกไม่ไหวหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปกติมันดูถึกกว่านี้ โหแล้วดูดี้ล่วงไปแล้วครับแต่ซาฮาร่าก็ล่วงโดนสะท้อนล่วงไปเหมือนกัน แต่ลูดี้ยังน่าจะยังมีอีกชีวิตหนึ่งนะ ว่าน่าจะยังมีชีวิตหนึ่งอยู่ครับได้อยู่ โหลุ้นกันจนดอกสุดท้ายแต่ว่าตอนนี้ข้อเสียคือ ทีม speed เนี่ยยังอยู่กันครบนะฮะแต่ทีมถึกเนี่ย อาการไม่ดีมากๆแล้ว คือมันดูตีเข้าแบบรุนแรงมาก อยากล่วงไปแต่ยังได้หนึ่งทีครับ แต่เมกิลัดเบาอยู่นะอันนี้จะทำให้ทีมถึกเนี่ยได้ฮิวขึ้นมา ว่าเป็นการแจกฮิวไป แต่พี่ยักษ์อีกหนึ่งครั้งครับ ตอนแรกนึกว่าสลับไปแล้วทูตไม่ได้ยืนหลังหนึ่ง damage จะไม่พอแต่ damage ยังเหลือเฟือกันนะผู้ชม ไปออก skill ถือว่าเป็นการแจก heal นะฮะทีมถึกชื่นใจ แล้วเกาะการ skill มาโอเคต่อชีวิตไปได้อีกหน่อยหนึ่ง
지옥의 원념이여
แม่ออกได้สักทีหนึ่งนะฮะ
칼날 속으로.
แต่หมาข่วนแรงมากครับแล้วพี่ยักษ์หมดแล้วนะครับ ไม่เหลือชีวิตอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว และหมาขวดรอบนี้ได้อีกหนึ่งตัวเป็นลุงฮะที่ล่วงไป
가로막는 적들은 전부
ดีเอ็กคือสื่อคาลิเบอร์โอ้โหอันนี้ยื้อกันสุดๆจริงๆครับเพราะว่าเลือดใกล้เคียงกันมากๆล่วงไปครับแต่แน่นอนว่าแหวนตายเกิดขึ้นมาตอนนี้เลือดของทีมสปีดมากกว่านะครับและตอนนี้โอ้โหเจดัสลุกขึ้นมาอีก
녀석이
น่าจะเป็นทีมสปีดแล้วแหละครับแบบนี้ทีมถึกไม่ไหวนะฮะ คือผมรู้สึกว่าทีมถึกเนี่ยยังไงเล่นไอยานแม่ก็ดีกว่ายอนนะ คือ ยานแม่มันแต่ว่า
지지 않는 불꽃 속에
จะว่าไงดีคือยานแม่เวลามันระเบิด stack เนี่ยมันทำ damage ได้ต่อเนื่องครับมันไม่เหมือนทีมนี้ที่มีแค่พี่ยักษ์เป็น damage แล้วพอพี่ยักษ์ปุ๊บเป็นเสร็จปุ๊บรอบหนึ่งก็จบแล้วนะครับ
불꽃의 창이여! 지옥의 원형
เลือดไม่น่าพอฮะเดทไปรอบนี้ซ้ำเข้าไปจะฆ่าได้สักกี่ตัว ได้แค่ซาฮาราตัวเดียวครับซึ่งเป็นซอมบี้ไม่คิดเลือดอยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้ทีมถึกต้องบอกเลยว่าอาการย่ำแย่มากฮะ โดนไฟบล็อกฮิวเข้าไปอีกแต่ว่าก่อกัน skill กำลังจะมา ตอนนี้เลือดยังสูสีกันอยู่นะโอ้โหแต่ไม่แล้วครับโอ้โหแล้วไฟแรงจัดๆเกาะกัน skill มารอบนี้ก็ไม่น่าไหวครับ แล้วโดนเพิ่ม cooldown ไปด้วยรู้สึกโอ้โหแล้วหมาง่ามต่อกัน skill ไปได้ทีนึงแต่หมาก็ SBA ครับแล้วข่วนเข้าไป พร้อมกับน่าจะเป็นการดับฝันทีมถึกแล้วหรือเปล่าเพราะว่าพระแม่ออก skill ที่ไม่มี damage ฮะ เหลือ5วิสุดท้ายไม่น่าทำอะไรทันแล้วนะสำหรับทีมถึก โอ้โหจบไปเรียบร้อยนะฮะทีมสปีดเข้าไปและสัปดาห์นี้สำหรับเซิร์ฟคริสทีมถึกมาได้แค่รอบ8ทีมเท่านั้น
죽을 때까지 싸워보자고.
มาฮะไปดูรอบรองกันดีกว่าครับเป็นทีมสปีดล้วนหมดแล้วนะ ทีมมิสถึกกับพี่จูด มิสถึกจะ carry all the way ถึงแชมป์หรือเปล่ามาดูกัน ของยอนนะครับของทางฝั่งจูดได้เปิดก่อน2ทีมมิสถือได้รคางเหลืองกันเลยทีเดียว กดกลับไปครับโดนน้องยอนสวนอีกหนึ่งที
내가 나설 때인가?
พี่จูดกระโดดมาปั่นซ้ำเข้าไป จะมีคนล่วงหรือเปล่าอ้าวแล้วครับโอ้โหแล้วเป็นฝ้ายที่ล่วงไปแล้วทำให้พี่จูดบอกว่าชื่นใจปั่นกันไปอีกทีคนละชื่นใจนะฮะ โดนเข้าไปเต็มๆหมาถึงกับแปลงร่างเลยทีเดียวแต่โดนยอนตีโต้กลับมา แล้วจังหวะใส่บีบังคับถือว่าทำได้ดีครับ
못 잡을걸?
บีบังคับเร่ง turn ไปมิดถือได้ออกแล้ว
모든 것이
โอ้โหและ damage อลังการงานสร้างครับแถวหน้าล่วงไปพร้อมกับจูดด้วยและช็อตแถวหน้ารวมถึง คือไม่มีใครได้เล่นแล้วอ่ะดูดิแต่จูด cooldown มาทันหรือเปล่า จูด cooldown จะทันหรือเปล่าครับโอเคครับมี skill ถ่วงเวลาไปแล้วจูด
는 우리를 못 잡을걸.
มาหรือยังได้อยู่ครับโอ้โหจูดซุปเปอร์ไซย่าของเราจูดไซย่าโฮกไป damage แบบชื่นใจหมดทีม โดนยอนโต้ไปครับแต่ว่าจูดบอกสบายสบายแล้วโอ้โห SBA เก็บน้องไป ความหวังอยู่ที่พระแม่ครับจะได้ชุบหรือเปล่าหรือจะตายก่อนเอาพระแม่ได้ชุบนี่มีเกมพลิกแน่นอน แต่ได้ชุบไหมครับเก็บไป2พระแม่กำลังจะได้ชุบฮะ
명한다. 종말을 선사 하라.
เอ๊ะเกาะพระแม่หมดยังถ้าหมดก็โดนทุบก็แตกแน่นอน ยังไม่ตายครับผมโอ้โหแต่ว่าลืมไปว่าจูดมันมีล้าง gauge awake นะครับโอ้โหพระแม่บอกชิปหายแล้วเมื่อกี้เกือบจะได้เป็น Play of the Game เรียบร้อย <laughs> โดนดับฝัน แต่อันนี้ยังได้อยู่นะเพราะว่าบีบบังคับครับทำให้จูดตีหนึ่งอยู่ แล้วก็เกาะพระแม่ยังเหลืออีก turn หนึ่งซาฮาร่าหมด turn ไปก่อน เดี๋ยวฝ้ายฮะพระแม่จะทำได้หรือเปล่า ความหวังอยู่ที่พระแม่
내가 이런 데까지
โอ้โหแต่ไม่น่ารอดครับเพราะพี่จูดเปิดประตูแล้วโหทะลุปั๊บเข้าไปโอ้โหแตก โอ้โหคือจังหวะเมื่อกี้นี่ถ้าพระแม่ได้ออกนี่บอกเลยว่าเกมพลิกนะ
무릎을 꿇고
จูดบอกว่า no โอ้แล้วเป็นจูดไซย่าของเราครับที่ได้เข้าชิง มาดูสายฝั่งขวาครับทีมสปีดกายภาพกับทีมจูดดีอาร์น้องดีอาร์จะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่หรือจะโดนหยุดไว้ แล้วกลายเป็นตัวละครที่จะตก meta <laughs> ในสัปดาห์หน้า ตามแอนเต้ไปคนแก๊งนี้นี่
선물이야.
คือบอกว่าอย่าไปเปย์แก๊งนี้เลยนะท่านผู้ชมอนาคตแม่ง <laughs> สั้นมาก เป็นตัวแบบตัวละครทางเลือกของจริงมีไม่มีไม่แตกต่าง ครับน้องยอนสวนไปถลุงเกาะทูตโอ้โหแต่ว่าตี SB ตีสปีดอีกทีหนึ่งทีจูดเจ็บอยู่
손을 써야겠나?
และนี่คือข้อดีของทูตครับที่เอาไว้สู้กับจูดโดยเฉพาะเลยก็คือการใส่บีบังคับนั่นเอง
는 우리를 못 잡을걸.
โชคดีนะครับที่ว่ามี DR อยู่ไม่โดนตอบโต้
나 정도면
ไม่งั้นโดนโต้มาเมื่อกี้จูดน่าจะมองเท่งไปชีวิตหนึ่งแล้ว save ได้ดีอยู่ นะครับแล้วทูตตบแถวหน้าเข้าไปล่วงนะครับแต่เกริดัสมีแหวน เนี่ยอะไรนะ แหวนไซย่านะครับลุกขึ้นมา
는 우리를 못 잡을
DR ก็ยังเด้งเลือดเหนือหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นมาได้โอ้โหแล้วเป็นฝ้ายที่ออก skill ครับชิปหายอีกแล้วติดบีบังคับซะด้วยมูดามูดาสิ้นดี คุณได้ออก skill อีกทีและรอบนี้ป่าเกลตายน่าจะโดน Chain Attack แบบเต็มๆแน่นอนหรือเปล่า ป่าเกลยังได้อยู่นะครับยังถึกมากๆแต่ว่าเพื่อนตายไปหนึ่งครับโอ้โหฝ้ายตายแล้วเพื่อนโดนซ้ำสองเข้าไปแบบนี้น่าจะเรียบร้อยครับป่าเกลไซย่าไปแล้วและ DR ก็ล่วงตามไปอีกหนึ่งคน แต่ว่าจูดยังได้อยู่ครับจังหวะนี้จูดต้อง แก้เกมคืนไหวไหมฮะจูดเราทุบไป โอ้เข้าไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบดูดมาเต็มหลอดแต่ว่านั่นแหละครับผมซาฮาร่ามันมีอยู่เพื่อสิ่งนี้โตกลับไปทีนึงตายหาอยู่แล้ว แต่ดูมาเต็มหลอดซาฮาร่าแม่งโต้ SBA หนึ่งทีเจอทะลุแคปเลือดเข้าไปเกือบตายแล้วก็โดนซ้ำเข้าไปหนึ่งทีจูดจะไหวไหมจูดคนเดียวเท่านั้น จูดคนเดียวเท่านั้นนะตอนนี้และโทกไป
재미없어.
โอ้โหและเห็นหน้าซาฮาร่าไหมครับท่านผู้ชมที่ลุกขึ้นมากับจูดที่ไม่มีเร่ง turn มันจะไปเหลืออะไรล่ะ คุณพ่อเสยไปก่อนหนึ่งที และซาฮาร่าที่แว้นมอไซค์รอแล้วนะฮะปั่นมาไม่มีประโยชน์ครับ
압도적인 차이를 느껴라.
ลองดูกันว่าจะดูดเลือดยื้อไหวหรือเปล่านะฮะหรือซาฮาร่าจะโต้แล้วดับฝันพี่จูดแล้วว่ามันไม่น่ารอดแล้วเนี่ย ไม่น่ารอดครับเพราะว่าอีกตั้ง4 turn ต้องรอ miss skill ถึง2ครั้งจะไหวหรือเปล่า และเด้งไปไม่ไหวนะฮะซาฮาร่าเก็บพี่จูดไปตามสคริปต์ <laughs> โอ้โหแล้วเป็น speed กายภาพที่ยังแข็งแกร่งเช่นเดิม และ DR ของกูก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับผู้ชิง ของเราเอ้ยนี่เราได้ดูสดเลยนี่หว่าผลยังไม่ออกพอดีเลยนะฮะผู้ชิงของเราครับใครจะได้แชมป์ไประหว่างพี่จูดกับทีมทรูธว่าแล้วลุยกันเลยครับ และ DR ก็ไม่ถึงฝั่งฝัน <laughs>
선물이야. 선물이야.
ครับทูธได้เปิดก่อนอย่างนี้ได้เปรียบแล้วนะฮะ
고작 선물이야.
ย้อนโต้ไปเก็บฝ้ายไปได้ก่อนชีวิตหนึ่งทูธ SBA อีกหนึ่งทีครับ
내가 나설 때인가?
และแน่นอนความซวยของจูดที่โดนบีบบังคับครับโคตรเกลียด skill ทูธ ตีหนึ่งอีกแล้วนะฮะ แล้วโดนหมาข่วนอีกโอ้โหชิบหาย
어딜 보는 거야?
ความพังที่แท้ทรู
못 잡을걸?
นะฮะแล้วก็บึ้มไปก่อน เด้ง turn ครบทูธออก
나 였으 면 꽤 재밌었어.
ข้อดีคือยังไม่โดนจูดนะฮะอาจจะได้แก้เกมคืนมา ซาฮาร่าสวนไป แต่โดนทูต SBA อีกหนึ่งทีครับโอ้โหเก็บเรียบ ไปอย่างเหลือชีวิตหนึ่งกับซาฮาร่าที่ลุกขึ้นมา
그렇게 난 우리는 못 잡을걸?
ต้องบอกว่าทีม speed กายภาพได้เปรียบนะเพราะว่าบุก skill ได้ดีกว่าโอ้โหและเรียบร้อยครับผมเป็นฝ้ายที่ฟิตอีกแล้ว และเก็บทูตไม่ได้แบบนี้แม้ว่าทูตจะไม่มี cooldown แต่โดนซาฮาร่าโต้เรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
말라고.
ยังไม่มีคนตายครับยังได้อยู่ ซาฮารา ตีไปครับถลุงก่อไป น้องหมาล่วงไปก่อนนะครับ จูไซย่าจะไหวหรือเปล่าครับจูไซย่า แต่จูไซย่ายืนนิ่งเป็น <laughs> ยืนนิ่งรัวๆครับจูไซย่ากูแล้วตัวโดนบีบบังคับจะมิสึออก skill ชิปหายแล้วและโดนซาฮาราโต้ไปแบบนี้ครับล่วงไป โอ้โหไม่น่าไหวครับ รูทเกมมิ่งอีกแล้วหรือเปล่า
명하노라 종말을 선사하라.
แล้วพี่จูไซย่าเขาจะไหวไหมเนี่ย คือซาฮาร่ายังเหลืออยู่ไง เนี่ยซาฮาร่ายังอยู่ครับจูไซย่าจะไปไหวได้ยังไง แล้วชูดน่าจะปิดเกมครับช็อตนี้
오늘도 일시
ซึบเรียบร้อยฮะจูไซย่าไม่เหลือ ซาฮาร่าคนเดียวไม่ไหวแน่นอน
날 막지 마!
เฮ้ยแต่อย่าบอกนะไม่แน่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ damage น้องแวนนี่จะสู้ไอ้กริรัตได้ป่าวะโดนแช่ไปแล้วนะฮะ ยังไม่โดนเร่ง turn ครับ แล้วน้องแง้นไป damage ไม่น่าพอปิดเกริดัสครับนี่คือปัญหาเลย โดนเร่ง turn เหลือ2 turn เท่านั้น โดนช็อตนี้ปาดท้ายเข้าไปน่าจะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นทีม speed กายภาพนะฮะที่ยังคงแข็งแกร่งนะฮะไม่รู้ว่าพวกคุณเปตัวละครกันไปทำไมนะครับทั้งจูทั้ง DR นะครับในเมื่อไอทีมตั้งแต่ reboot นะฮะมันยัง เทพเหมือนเดิม นั่นแหละครับอันนี้คือปัญหาของเกมหน้าตอนนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบ <laughs> คือ พูดมัน OP อะ <laughs> เดิมนะฮะโอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับเซิร์ฟคริสนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวยังไงสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีเซิร์ฟลูดี้ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะลงเซิร์ฟคริสก่อนในวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็ติดตามของเซิร์ฟลูดี้ได้ในวันจันทร์นั่นเองอ่ะ จะได้นะครับ DR ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับแล้วก็ไม่ได้ที่3ด้วยนะฮะได้ที่4นะฮะไปแพ้รอบรองรอบชิงที่3อีกต่างหากน่าเสียดายมากๆตัวละครมันเหมือนจะโอเคแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเจอบีบบังคับไปก็เท่านั้นแหละนะครับมันสู้ดีสู้สไปซ์ยังไม่ได้ด้วยซ้ำ โอเคครับเจอกันใหม่ในศึกเซนนะครับของเซิร์ฟคริสในสัปดาห์หน้าสำหรับเซิร์ฟดูดี้เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะไปละบ๊ายบาย